สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาทำความสะอาดขอบหน้าต่าง ช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมาห้องน้ำเขาก็จะชื้น แล้วเขาก็จะเก็บความอุ่นไม่ค่อยได้ ขอบหน้าต่างก็จะเป็นรา เดี๋ยวไปดูกัน นี้เป็นขอบหน้าต่างในห้องน้ำวิขึ้นไม่ถึง ตรงนั้นที่เป็นมุม วิก็ได้ทำความสะอาดเอาเชื้อราออกไป2รอบแล้ว จะขูดออกแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็จะเอายาฆ่าเชื้อรามาทำความสะอาดแบบนี้เชื้อราเขาก็จะขึ้นมาอีก จะต้องทำทุกปีเวลาฤดูร้อนเข้ามา เพราะเป็นบ้านเก่า วิก็ไปเอาเก้าอี้มาเพื่อจะขึ้นไปทำความสะอาดขอบหน้าต่าง ปกติบันไดก็มีแต่อยู่ชั้น2วิเอาลงมาไม่ไหว สามีวิไม่ได้ทำนะ แต่วิบอกว่าอันไหนที่ช่วยได้วิก็อยากช่วย นี้ ถ้าวิเอากล้องตั้งไว้ก็จะไม่เห็นอีกสัก2-3วันแหละกว่าจะเสร็จ เสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าวิไม่ค่อยสบายแล้วก็ทำได้ทีละนิดละหน่อย นี่เหนื่อยก็พัก แล้วก็ขอบหน้าต่างห้องครัวอีกวิก็จะทำแต่ทำห้องน้ำให้เสร็จก่อนถ้าเราไม่ทำเขาก็จะสะสมเป็นเยอะ เวลาเราหายใจเข้าไปก็ไม่ดี เวลาเราอาบน้ำความชื้นเขาเยอะเขาก็จะลอกแบบนี้วิก็จะทาสีขาวเหมือนเดิม เมื่อวานตอนเย็นวิทำไม่เสร็จวันนี้ก็มาทำต่อ วิถามแฟนแล้วเมื่อคืนว่า ไอ้ที่วิแกะออกเนี่ย มันใช่วอลเปเปอร์ไหมแฟนบอกว่าไม่ใช่ เขาเป็นสี สีที่อยู่กับความชื้นนานๆ แล้วเขาก็จะลอกออกแบบนี้ วิก็เลยถามว่าทำไมเขาเป็นชิ้นใหญ่ เขาบอกแฟนบอกเราทำความสะอาดเชื้อราแล้วเราก็ทาสีกลบ ก็จะกวาดเอาเศษปูนที่เป็นแผ่นใหญ่ ๆ ออกมา เดี๋ยวค่อยใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดอัน นี่แกะออกได้ เก็บเอาชิ้นใหญ่ออกก่อน เดี๋ยวเครื่องดูดฝุ่นเต็ม ดูดเอาเศษ ขอบหน้าต่างเสร็จแล้ว เขาจะเป็นฝุ่นเป็นเม็ด เราทาสีเลยเขาจะไม่ติด แฟนให้เอาน้ำยานี้ทาลงไปให้เขาแห้ง แล้วตามด้วยสี สีนี้ก็จะผสม ยาฆ่าเชื้อรา ลงไป 150 มิลลิลิตรนะ
อืม
เอาผสมลงไปกับสี สีดีอยู่ไหมลูก เป็นสีเก่าของปีที่ผ่านมา ลองแดนลองคนดูก่อน แค่ดูเอสมามิก แล้วค่อยเอานี้เทใส่ แดนว่ามันจะใช้ได้อยู่ไหมลูก
Ja.
มามาว่าโอเคลูก เอาเทใส่เลย
Sieht etwas dreckig aus.
Ja.
Egal. Egal.
เดี๋ยวน้ำยานี้เทใส่แล้วก็คนไปประมาณ1 ชั่วโมง กะดู เพราะว่าสีเขานอนตัว น้ำยาขวดนี้ เราก็เทออกมา นี่เป็นน้ำยาที่เทออกมาจากขวด น้องแดนจะทาขอบหน้าต่าง แล้วก็จะรอให้เขาแห้งแล้วถึงจะทาสีได้ Du fang an die Mitten erstmal. โอเค ระวังมันท็อปนะ ก็ลองทำดิ เอาไว้ตรงนั้นไหมหรือเอาไว้ตรงนี้ เออเบาๆ ลูก อย่าให้มันกระเด็นใส่น้องแดนนะ ค่อยๆ ทำไป Pinsel มันใหญ่ไปไหม
นิดน้อยนิดน้อย
โอเค เดี๋ยวแม่ไปทำอีกหน้าต่างหนึ่งนะ ตอนนี้น้องแดนก็เริ่มทาสีละ เราต้องทาสองรอบ ไม่งั้นก็สามรอบ เพราะว่า เขาจะเห็นสีฟ้า อันนี้ผ้าชุบน้ำ เวลาสีหยดจะได้เช็ดออกได้ ขยับไปให้ติดๆ ดิลูก
Ja, das ist
โอเค เอาอีกไหม เดี๋ยวแม่ไปทำหน้าต่างหนู นี่ก็เป็นวันที่ 3 ที่วิทำห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว ยังไม่เสร็จ เพราะว่าทาตรงห้องน้ำเสร็จก็ไปทาตรงห้องครัว แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ วันนี้ก็จะทาสีอีกรอบหนึ่ง วิก็ทาสีไปแล้วสามรอบ แต่เขายังมีเหลืองๆ โผล่ออกมาอยู่ ก็จะทาอีกรอบนึง แล้วก็จะเช็ดหน้าต่าง แล้วก็จะให้พ่อบ้านติดผ้าม่าน เดี๋ยวไปดูห้องครัวกัน นี่ของออกมาจากห้องน้ำเอามาตั้งไว้นี้ก่อน ถังสี นี่ก็จะเป็นมุมที่วิทำห้องครัว นี่เขาจะต้องเอา วิเอาหนังสือพิมพ์ปูแล้วก็เอากระดาษกาวติดหนังสือพิมพ์ นี่เป็นกระดาษกาว ถ้าทำเสร็จแล้วเราก็ลอกออกทีเดียว หน้าต่างลายยังไม่ได้เช็ด ก็เริ่มเสร็จละตรงนี้ ตรงนี้วิจะทาอีกรอบนึงเพราะว่าไม่ถนัดเท่าไหร่ เขาเป็นน้ำมันกระเด็นตรงนี้ วิทำความสะอาดไปละ ก็จะเอาสีทา เอาสีเทใส่นี้ ที่วิทาสีไม่เสร็จเมื่อวาน วิก็เอาพวกอุปกรณ์ใส่ถุงพลาสติก แล้วก็มัดปากไว้ ไม่ให้ลมเข้า ไม้ทาสีกับแปรงทาสีของเรา เขาก็จะไม่แห้ง นี่ถ้าเราทาติดอย่างนี้ ไม่เป็นไรเพราะว่าเราลอกทิ้งได้ เดี๋ยวตรงนี้ทาแค่สองรอบพอ งานแบบนี้งานต้องใจเย็น แต่ถ้าพ่อบ้านเขาทำเขาก็จะแกะเอาตู้เอาชั้นเอาของลงหมดเลย เพื่อความสะดวกแต่วีบอกว่าไม่ต้องหรอกเราทาเอาเฉพาะตรงที่เรามองเห็น ข้างบนนั้นคงต้องเอาบันไดขึ้น <laughs> ได้เหมือนกัน เดี๋ยวติดหลังตู้ก่อน ถ้าติดตู้แล้วเราก็จะทาสีง่ายไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเลอะ เพราะข้างบนเขาเลอะเราก็ลอกได้แล้วก็ค่อยๆไล่ไป ห้องครัวเสร็จแล้วจะกลับมาทาห้องน้ำอีกหนึ่งรอบ วันนี้ก็จะไม่ลืมที่เอากระดาษกาวติด เพราะสีเขาติดขอบหน้าต่าง ตรงนี้แห้งแล้ว วิก็จะลอกออก เพราะสีเขาก็จะไม่ติด เอาเปิดขอบหน้าต่างได้ นี่ก็เริ่มทาตรงห้องครัว เดี๋ยวก็เสร็จทำไปทีละนิด ตรงนั้นทำเสร็จแล้วก็จะมาฝั่งนี้ อยู่เมืองไทยไม่เคยทำ มาอยู่ต่างแดนทำเองทุกอย่าง เปล่าหรอกวิทำแค่ตรงนี้ห้องครัวกับห้องน้ำ แต่ที่ใหญ่ๆก็ให้ลูกกับแฟนทำ ทำไปเหนื่อยก็พัก ชุดทาสี ติดอันนี้ไว้ กระดาษกาว ไม่ทาอีกแล้วแห้งละ และสีก็สวย เดี๋ยวค่อยเอาพู่กันเล็กมาแต่ง วิก็ทาสีห้องน้ำเสร็จแล้ว เก็บรายละเอียด พ่อบ้านก็ติดม่าน กลางคืนก็จะไม่มีใครมองเข้ามาเห็น ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราอยากให้แสงเข้ากลางวันก็ปิดแบบนี้ เดี๋ยวไปดูห้องครัวก็เสร็จเหมือนกัน ห้องครัวสีขาว ห้องครัวตอนนั้นเป็นสีเหลือง คราวนี้วิก็ทาสีขาวเสร็จเรียบร้อย ทาสองรอบ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ